ติดไฟงามแท้
อ๋อมันต้องมีคนเฮ็ดมาพิเศษ
ถ่ายคลิปอีกแล้ว
ใช่คลิปคนสวยนะ
ไข่
กินไหม
แล้วอ้ายสิออกจากนี่ประมาณตี 4
ก็ไม่รู้กินไหมด้วยมีลูกชิ้นไหมอ่ะ มีบ่
ตี 4 มา
ไข่ตุ๋นจ้า
ลูกชิ้นมีบ่
ไม่มีจ้าไม่ได้ลง
อ่ะวันนั้น มันนั้นก็ยังขายลูกชิ้นไหมไอ้
ขาดทุนทรัพย์อยู่
เห็นเลยไอ้ต้องเบิ่งว่าไอ้เรื่องจังโมง
เกี่ยว
เพราะก็ต้องไปแปลก
ไข่ข้าวไข่ข้าว
รอทุนทรัพย์
เกี่ยวเรา
10
พวกลำบากแดงแป๊กเลย
ฮะ
รอทุนทรัพย์อยู่
เพราะว่าขามามันบ่ได้มานำ
คนคุยธุร
เย็นดีเนาะ
คนคุยธุรกิจคุณอยู่
เพราะโรงเรียนมันเปิด
ไม่ต้องบดไม่ต้องบดก็ได้ รถกูจอดอยู่นู่นกูใส่รถกูไว้ก็ได้ เออ กี่โมงนะ
เอา 40
อยู่เวียนก็สิมีอยู่แบบเพิ่นว่า
เอาละเว้ยได้กินไข่เท่งแล้ว
ซื้อกินข้าว
ต้องไปเดินไปอีกไง
ใบละ5นะวันเนี้ย
ฮะ
ใบ20นะจ๊ะ
โอ้ช่วงโปรลดไปละ5
ใช่มันได้ไซส์มินิมา
มีไซส์มินิด้วย
มันไม่ได้
ตอนกับเป็น
นะ
ไซส์ใหญ่
ไอ้เรื่องเรื่องไอ้ก็จะไป
เฮ้ย
มันได้ไซส์มินิมา
แรกตามไอ้แรกอีกกัน
ไอ้เท่งแม่ค้ายิงสปายด้วย
เหรอ
เป็นดอกลูกค้าให้มา
อ๋อ
อ่าบอกอะไรไอ้เนาะ
เดี๋ยวไอ้ช่วยยกแข่ง
เอาให้กันเนาะ
เราต้องเกทับ
ขี่รถมารอแล้วลูกค้าบอกว่ารอก่อนรอก่อน
ไข่ข้าวไข่ข้าวหายไปนาน
นานเลยบอก
หายนานนาน
บ้านหนูก่อนยังมาอยู่เลย
ไหน หายไปนาน
เออ
เหรอครับ
เธอคนสวย
แล้วยกขึ้นเลยได้ยกขึ้นเลยได้อยู่
โอ้ยหูปิว
พี่เท่ง
เออกันก็ได้อาจจะบ่ต้องแวะ
ว่า ทำไมจะลงมานั่งเล่นเหรอ แล้วถามทำไม
นี่ประกันก็เหมือนแต่ไปต่อประกันมามื้อนี้แม่นลืมเบิ่งเว้ย
ไม่น่า
บุไข่ข้าวทุกคนนี่ไข่ข้าว
เพราะแก
กันภาคสมัครใจเนี่ย
คุยกับผมว่าเดี๋ยวพี่เอากุญแจไปให้
7,400เว้ย 2 บวก
เอากี่ไม้ดีจ๊ะ
แต่แกน่าจะไป
แต่สภาพนี่
ไข่ด้าน
ก็คือนะไข่ด้าน
ด้วยค่าเหล่า
ไม่ได้
ไข่ด้านไข่เนียน
ไข่ด้านไข่เนียนแต่ว่าสาวสวยด้วยนี่
นี่ในน้ำซื้อที่ซื้อมาที่ซื้อนั่นสองอย่างเดียวเว้ย
อ๋อปูมาแล้ว
ฝากติดตามสาวสวยด้วยเด้อ
อันนี้ไม่ได้บอกเขานะแต่เขา
ผัวตายมาหามันมาเพลงใหม่เด้อ
ให้ผมบอกว่าเดี๋ยว พี่เก็บอันนี้ไป
เพลงใหม่บ่
เพลงใหม่ผัวตายได้มาหามันมาสาวสวย
ให้นะ
ซื้อสองหา
ใช่แล้วแกน่าจะว่างแกก็เลยเดินไปหาแ
นี่ยังเนี่ย
ไข่ตุ๋นจ้า ข้าวไข่ตุ๋นจ้า
อ่ะโยมมีข้าวตุ๋นด้วยพี่โยง
สองต้นมั้ง
นี่ข้าวไข่ตุ๋น
เนียนๆนุ่มเด้งเพื่อสุขภาพ
ยังไง
แล้วก็เอามาให้
มีข้าวไข่ตุ๋นด้วยพี่โยงน่ากินมากเลยอ่ะ
ไอ้แมวตัวสีเทาไม่ใช่แมวยายลมนะไอ้แมวจรจัดเนี่ย
โอ้
สามไส้สามอย่างแล้วมั้ง
นี่นะ
ไม่แก
ในหันล่ะ
เอาไปให้แมวแกแหละแต่แกเด็ดรากให้มันกินเล่น
แครอทหอมใหญ่ไก่สับ
แล้วก็เอาใบมันมาให้มันก็กิน
ไอ้น้องพวกนี้น้อง
อยู่เนี่ย
น่ากินมากไข่ตุ๋นน่ะ
แมวจรจัดมันกินเป็น
จริงๆมาดู มาเบิ้งนี่
เออ
มาดูจริงๆ
ไอ้ตุนนี่ชอบเลยเนี่ย
เออเนี่ย
ช่วยอะไร
จริงนะมันต้องว่าอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เนียนนุ่มเนียนนุ่ม20 บาทจ้า
ช่วยอะไรครับ ช่วยอะไร โอ้อิ่มแล้วสิตายแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวแม่ค้าก็จะกินอยู่นี่
เอานี่
อะไร
สองถ้วย
นี่
นี่
อะไร
ถ้วยเท่าไหร่ถ้วยละ20เหรอ
บาทจ้า
ฮะ
ของใครไอ้เพชร
ขาย 20 บาท
เนี่ย
ฝั่งนี้ดีกว่า
20 20
โอ้
ป้อม
สำหรับคนเมาคนถอนนี่เด้อนี่เด้อ
ข้าว 5 บา
เดี๋ยว
ฝากเด้อ
ท
ตัวอย่าง
ไปเห็นคลิปนี้นี่เด้อ
เดี๋ยวตัวอย่าง
เอาลูกค้าว่าเห็
เอาอันนี้สองหนู
อันนี้ไม่จักบาทเอง
ดมาติดใจมือเดียวแล้วก็บ่เฮ็ด 20 บาทจ้า
ไม่ละ 20 บาท
เอาอันนี้สอง
อันนี้อีหยังนี่
กับใครที่บ้านบอกนี่แหละค่ะลูกค้าบ่ปอกกับนี่
พี่ชี้แล้วนี่นั่นอะไรอ่ะสปายส่งสปายด้วย
แต่ส่วนหน่อยเขาจะเอาปอกเบิดเพราะ
ถ้า
นี่
ว่าปอก
ผู้ปองหน่วยจักบาท
ก็หน่วยละ5 บาทคือกัน
มีอยู่5 บาท
ได้
อยากได้หน่วยเดียวเนี่ยนะ
เออมันมีอยู่5 บาท
เฮ้ยเจ้าเนาะ
ผมให้15 บาทเฉยๆ
ปอกกินเองเลยมาสิ
ก็เอาแบบเขาเสียบ
มันบ่อยากเคยลองอย่างนี้
เป็นโตมีเด้
อันนี้สุกแล้วมั้งพี่
ตอนนี้ครอบเดียว
เอา
เอาอันนี้สองถ้วย
เขาอุ่นเฉยๆมั้ง
มีสองถ้วย
ไม่
อะไรนะจ๊ะ
เขาอุ่นเฉยๆมั้งเนี่ยสุกมาแล้วเนาะ
ลุ้นสุกแล้วเจ้า
โอ้ย
อ๋อ
สีอุ่นอีกข่อยว่างหันข่อยก็อุ่นมาก
อ๋อ
มันร้อนแล้วนะจับไปดิ
เพราะ ว่าลูกค้าเอาไป
นี่ครับ ไข่ตุ๋นของทุกคนไข่ตุ๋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 น
เกี่ยวไม่ได้
แกว่าเป็นละสิ
เนี่ยมันมุนออกได้ไหม
ใส่เพิ่นว่า
อันนี้ไข่ทรงเครื่อง
กินอันนี้ปะแล้วซ่อนแล้วใส่ถุงกลับบ้าน
ไม่
กินอันนี้เลย
กินนี่แหละ
นะ สวยๆนี่
แถมข้าวปะเนี่ย
โอ้ ตอกที่หัวเจ้าของเมตอกที่หัวเจ้าของแบบ
ไข่ตุ๋นแถมข้าวด้วยคนเด้อ ไข่ตุ๋นแถมข้าว เอาข้าวว่าแถมบ่
เด็กคนนี้จ่าย
ข้าวอ่ะ
เด็กคนนี้จ่ายข้าวแยะ
ข้าวเยอะแยะใส่อะไรเลือกมาเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาถ้วยก่อน
สวยๆ
จะบอกใครใหญ่
ไม่พี่เอาแล้วมีเอาใส่สองจาน
น้ำจิ้มนะคะราดหรือแยกคนละถ้วยเนาะ
อันมีซอสแต่นั้นบ่
ซอสได้เลย
ซอสปรุงรส
เบิ่งนมเบิ่งนมไม่ขาดยังไง
ไม่มีเลยจ้าวันนี้ไม่ได้ติดมาด้วย
จะคิดอะไรเด้อก็ไม่ได้ใส่นมตัวจริงเด้อ เป็นของ
ไม่ได้ติดซอสมาด้วย
เนี่ย
บ่มีซอสปรุงรสบ่
ไม่ค่ะไม่ได้ไข่เหลืองไข่ดันเหลืองนี่แหละ
เนี่ย แต่มันเป็นตัว
นี่แหละคนมากินเรื่องสิแหละ บ่ทันได้เป็นขนดอกนี้
มันเป็นลูกยังเนี่ย
เป็นแล้วนี่เด้แขนมันเด้
นี่ไงลูกกันเนี่ย บัวกินไม่เป็น
เป็นแขนเป็นขนอยู่นี่เด้
บัว
เนี่ยมันไข่หน่อยใส่หน่อยหน่อยประมาณนี้แหละ
นี่ดู
ไม่พันเด้
พูดยากจังมีค่าคนสวยเนี่ย
เป็นโตบ่ทันเด้
บอย
เออเบื้องหัน
เอ๊ะ
ฮะ
ให้เปิดแมส จีบไหมครับวะเนี่ย
จีบไปดิ
ให้เขาเปิดแมส
ผัวบอกกับผัวตายค่อยมาหากัน
ว้า
คือบายคือแท้ มาหมอสองหมอ
ก็ไม่เปิดไม่เปิดหรอก
แยกน้ำจิ้มเหรอคะ
แยกกันจิ้มให้หน่อย
เอา
มันลมแห้งจังวะ
ลมแรงเย็นดีจริงเลย เอาเครื่องประดับ
ฮะ ถ่ายคลิปผู้สาว
คิดว่าต้องมีคนกินล่ะเต้ ก็สิว่ากินเรา จะส่วนบ่
เขินเขินเขินพอผัวตายเผลอเจอกันอ่ะ แต่ราดน้ำจิ้มไปหมดเลย
ส่วนบ่แล้วก็ ส่วนบ่แล้วก็
ป๊อปเดียว ป๊อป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 
อืม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
แซ่บไหมครับแซ่บแซ่บ
กินละบอนไข่อันเหลืองๆมันน่ะ
ไหนอ่ะ
ไหนว่าเรื่องเหลืองไอ้เท่งมึง
กินดาบเหลืองๆมันน่ะ
อะไรคือเรื่องเหลือง
ไหนไอ้เท่งดู
ไม่รู้อ่ะ
ไข่ตัวไข่ตัว
ไหนโอ้ยไข่ไม่กินกินตัวไม่ได้
ไข่ตัว
ไหน
อันที่บ่ได้หั่นแหม
เนี่ย
เออบ่กล้ากินบ่
อืม
มา
กินไปหรอ
มันเป็นยังไง
กินไปหรอ
กินเลย
แต่จะ
มันใส่ ตัวเดียวเลยวะ
พี่ป้อมมาซื้ออะไร
เป็นตัวไง
กินกับคนครับ
ไข่เหลืองมัน
ตาเหลืองอะกินเป็นแต่ว่าตัวไม่กิน
น้ำแข็ง
กินแล้วจะติดใจเลย
นี่ผมเอาตังค์ไว้เนี่ย
ติดใจไม่ค่ามากกว่า
น้ำแข็งเบิดเราตีนั่น